กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
เออเดี๋ยวเอาไปพร้อมกันเลยกับรีวายอ่ะ เออเดี๋ยวคิดก่อนนะไป แต่รีวายนี่มันธุรกิจรัดตัวนะรีวายนะยกเว้นเรื่องฟาร์มนะธุรกิจรัดตัวนะ
เนี่ยเอานี่ไป
อ๋อมีใครมีแฮมเบอร์เกอร์บ้างครับ
ใช่เรียวปะเนี่ย
ใช่ใช่
ฮัลโหลครับมีใครมีแฮมเบอร์เกอร์บ้างอ่ะ
ฮะครับ ไม่ใช่กูก็ไม่ได้พูด
อ๋อมีใครมีแฮมเบอร์เกอร์บ้างอะครับ
พี่คนไหนเอาแฮมเบอร์เกอร์ครับ
เมื่อวิชาเมื่อกี้มีคนเขาถามอยู่ว่าใครจะเอาอะแฮมเบอร์เกอร์อะ มีมานี่หน่อยมี
หืม
กะทิกะทิมานี่หน่อยกะทิ กะทิมานี่หน่อย มานี่มานี่ตรงที่เบิกรถ
ว่า
เดี๋ยวด่าให้จะทำความรู้จัก
ไป
อันนี้คือกะทิ
กะทิ
ใช่
สวัสดีครับ
จะมาเป็นหลานอีกหนึ่งคน
สวัสดีครับ อ๋อ คนหารมรดกเอลิวายนะ
ใช่
หนู
จะพามาพร้อมรีวายรีวายอยู่ไหมรีวาย
ฟ้า
รีวายมาเหมืองมาเหมืองว่างไหมมาเหมืองได้เลย
หนูว่าจะเอาหมดเลยครับ
ได้ได้ได้ครับ
มันต้องตีกับรีวาก่อน อุ๊ย
ตีมันเลย
ตกใจ
ใช่ เอาแนะนำตัวยังเมื่อกี้
แนะนำแล้วบอกว่าชื่อกะทิ
อ๋อแนะนำแล้วเนาะ จำไม่เห็นได้เลย จำไม่เห็นได้เลยแนะนำไปตอนไหนอะ
เราเรียกรีวายอยู่ มันว่างหรือเปล่ามันบอกมีว่ามันจะไปเก็บเห็ดอ่ะ
นี่ไงมันกำลังมาเนี่ย ใช่ไหมกำลังมาใช่ไหมรีวาย
ใช่ใช่ใช่กำลังไป
โอเค ถึงไหนแล้ว
สู่ส้ม
อ่ะมีน้อย
อุ้ย ขอบคุณครับ เก็บไว้ให้ป้ากิน
ไม่ต้องให้
เออ ขอบคุณครับ
รีวายมันเอาไปเยอะแหละ
โอ้
เมื่อกี้มันจะตายมั้งมันมาขอข้าวก็เลยเอาให้มันไปก่อนไม่เจอเลี้ยวไง
ไอ้นี่วะ อ๋อเหรอ
ใช่มันให้ตังค์มีมันด้วยนะให้ลดโลมีมาอีกเนี่ย
เฮ้ยมันให้เท่าไหร่
300 โลให้ตังค์50,000
อุ้ย
เฮ้ย แปลกแปลกมาก
มันบอกว่าเอาที่ผมเอาที่ผมเดี๋ยวผมโอนให้ มีเองก็ตกใจไอ้นี่มันก็ให้เนี่ยบนไหล่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เป็นไปได้ด้วยเหรอ ถึงไหนละรีวายถึงไหนละ
อาทิเบอร์อะไร
มันทำคะแนนเหรอ
หนูเบอร์ 920919ครับ คุณย่าชื่ออะไรครับอ๋อเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย
เอ้
ชื่อกิ๊ก
คุณย่าดูด
ยโอ้
ครับ
ิ
ไม่
ไปบอกว่าไงเมื่อกี้บอกว่าไง
ขับรถขับช้าๆดิ
อะไรอ่ะ
บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าไง
รถมันเบรกไม่อยู่
เราทำผิดเราทำไง
ตลอดอ่ะ
ขอบคุณครับ
นั่นน่ะไม่มีดูดิ
วันนี้ยังไม่ค่อยแรงวันนั้นป้าจำได้ไหมวันแรกเลยอ่ะ
จะ
ชนหนูลอยเลย วันแรกที่ป้ารับอ่ะ
เออทำผิดขอบคุณครับอะไรไหนต้องพูดว่าอะไรทำผิดแหละ
ทำผิดก็ต้องบอกว่าขอโทษครับ
เออ เออ
เออ
เพิ่งสอนไปอยู่ตะกี้
ที่อะไรรีวายนี่คือแบบคือให้เงินมีด้วยเหรอ
ได้ให้ไป50,000ปะ
เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย ใช่คนเดิมปะเนี่ย
ก็เงินมันเหลือ
เออแล้วไม่แล้วเงินส่งแก๊งมียัง
มาอีกดิ
ส่งไปแล้วส่งไปตั้งแต่วันพุธแล้วมั้ง
อาทิตย์นี้อะนะ
ใช่ส่งไปแล้วส่งไปตั้งนานแล้ว
ใช่เหรอเรียวเช็คดีๆนะ
อ๋อ ใช่ปะเนี่ยกะทิ
ไม่เชื่อถามที
ไม่ใช่แบบพรุ่งนี้ตามมาบอกย่ามาช่วยผมฟาร์มไม่เอานะ
พี่จะถามทีของงานดำก็ครบแล้วเนี่ยเหลือแต่ไม้กับเหล็กเนี่ยนิดหน่อย
เห็นไอ้บีไม่ลง
บี
ตกแล้วจริง
นักบอลเดินสายเหรอไอ้เหี้ยหาไปเรื่อย
อืม
พเนจร
ดูดิ สีผมเหมือนกันหมดเลย
นะ
สีผมคล้ายกันหมดเลย
ๆอืม
ไปรีไวายเปลี่ยน
เรา
ไม่เป็นไรมึง
ว่าจะเป็น
ใช้สีนั้นไปนั่นแหละ
ว่าจะเป็น ว่าจะเป็นตัวของตัวเอง
เออ เอาเหรอ
เออเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละดีละ
ดีละ
ผมให้แฟชั่นย่าไปด้วยเห็นไหมตรงที่ไหลอ่ะ
เออ เออเออดีดีดี
บอกแล้วบอกทุกคนหมดละให้อะไรมาบอกหมดอะรถโลก็บอกแล้วโอเคปะ
ให้300 โลไป
นี่ไง
วันหนึ่ง ยังไม่ได้เปิดอ่ะ
อันนี้คิงหรืออะไร
ไม่ก็ให้เฉย
อ๋อ
ๆให้กับเบอร์เกอร์ที่ได้มา8 อัน
เออก็ดีก็ดีแล้วเออก็ให้บ้างนะ ดีแล้ว แบ่งปันกัน
นี่มาทำ
ไปดอก
นี่มาทำนี่ก็ไม่ได้ให้ใครเลยนะเนี่ยวนอยู่แค่เนี้ย
แฟมิลี่
ให้ผมเยอะๆได้ไหม
เดี๋ยวไม่มี
ผมขอแบบเริ่ม
โอ้ยรีวาย ไม่รู้แล้วแต่นิสัยความประพฤติและการรายงานของแต่ละคน
ๆเอางี้ผมรีวาย
เออ
เนโคบาติก
เออ
โคบาติก
แล้ว
เป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ดื้อ เด็กดื้อไม่ดีไม่ดี
เออ อ่าฮะแล้วไงต่อ
แค่นี้แหละ
ไม่เดี๋ยวถ้ามีคนมาบอกอะไรก็ตามนั้นแหละ
ไม่ดื้อครับผมไม่เคยดื้อเนี่ยเมื่อกี้เขาขับรถชนผมมาผมยังบอกว่า ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันที่สภา
อ่ะ
เอา
อ่ะตามนั้นนะตามนั้นนะมีเออ
เออ ในโคบติกเขาไม่ทำแบบนี้นะเว้ย
เออเสียชื่อจัด
เนี่ยโคบาติกเดินไปเลยหรือเปล่าป้าอันนั้น
ป้ายังไม่เคยให้ใครใช้นามสกุลนะบอกไว้ก่อน
ไม่ เออ
เนี่ยให้ใช้แล้วก็อย่าทำอย่างนี้ดิ
อะไรผมยังไม่ทำอะไรเลยเขาบอกว่าเออเขาชนผมก็บอกไม่เป็นไรครับ
ป้าเองอีกนิดนึงคือไปบวชแล้วนะรู้ป่ะน่ะ
ผมอีกนิดนึง
นามสกุลกูไม่เคยโหลนะแล้วก็ไม่เคยเรียนนะบอกไว้ก่อน
แต่นามสกุลนี้
เขาใจดีจนไม่รู้จะใจดียังไงแล้วเนี่ย
แต่นามสกุลนี้ชื่อไม่มีเสียงนะบอกก่อนนะชื่อไม่มีเสียงนะ อาวุธนี่คือแบบว่าแน่นนะแน่นตึกๆอ่ะ
กำลังจะบอกเลยว่านามสกุลกูไม่เคยอ่อนนะ
ไม่อ่อนครับไม่อ่อนไม่มีอ่อนครับ
อันนี้เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวกูชวนน้องกูมาแล้วที่เป็นเนโคบาติก คนที่สองเดี๋ยวให้วัดฝีมือน้อยว่ะ
เอางี้เนี่ยผมจะไปตีบวกสองป้าไปดูไหมเอ้ยผมจะไปตีมีดบวกสาม
เนี่ยเองทำตัวดีๆเห็นป้าใช้คำว่ากูกับมาเองเนี่ยเราใช้คำว่าป้ากับกะทิเนี่ยเองคิดดู
มันเป็นเรื่องปกติ
ทำไม แม่
เออ
ลูกผู้ชายอ่ะมันก็
ก็ทำตัวดีๆเขาจะได้พูดดีๆด้วยไง
ต้องโตด้วยตัวเองหน่อยไหม
ดูครับ
เข้าใจไหม เออ
เวลากะทิพูดอะไรก็ฟังป้าพูดอะไรก็ฟังโอเคป่ะ
จะมาโอ๋ก็คงไม่ได้หรอก อืม
กะทิเป็นพี่หรือเป็นน้อง
เอา เป็นพี่มั้ง
เออก็ต้องเรียกพี่กะทิ ให้ได้ยินด้วยโอเคป่ะ
ผมเรียก
ห่างเสียงไปไหนอะพี่มั้งอะไรอะ
ได้ยินไหมเข้าใจไหม
ใจครับ
ห่างเสียงอยู่ไหนเนี่ย
เออลองเรียกให้ฟังดิพี่กะทิครับอะไรเงี้ย
พี่ที
ไม่ไหว
มันสั้นไป
ก็ปกติผมก็เรียกอย่างนี้
เออก็เรียกใหม่
อ่ะ เออห่างเสียงอ่ะห่างเสียงอ่ะ
เนี่ยอยากฟังตอนเนี้ย
เอางี้ผมเปลี่ยนจากพี่เป็นเจดีกว่า เพราะผมติดคำว่าเจ
เจ๊ก็มีทุกคนดิ เรียกหลายคนอ่ะ
เจทีเจที เอาคนอื่นผมเรียกซอนะคนอื่นผมเรียกซอนะ
พี่มีไหม
อันนี้นาทีหนึ่ง
ซ้อไม่ได้ใช้เรียกพี่ซ้ออ่ะ
เอ้าคนอื่นผมเรียกซอหมดเลยแบบ ซอหนุนอย่างนี้ซอเกี๊ยวอย่างนี้
ใช่เหรอ
เอาจริง ขนาดอาจารย์บางทีผมยังหลุดคำว่าซอเลย
ใช่วะซ้อมันใช้เรียกอะไรนะ
ไม่ไป airdrop กันเหรอหรือไงหรือไม่ใช่ใช่ปะ
ซ้อ ดาวแฟมิลี่
อ๋อ
มันมั่วนี่
แต่เมื่อไหร่เขาจะเอาทรงผมแบบพี่หม่องเมื่อพี่ตอนที่พี่หม่องเคยใช้ลงอ่ะอันเก่าอ่ะ ทรงเก่าอ่ะป้าจำได้ไหมเคยเห็นไหม
อ๋อเออใช่ซ้อมเป็นประมาณ
รีวาย
ครับย่า
เจเจ
ให้เรียกพี่กะทิไม่ต้องเรียกเจไม่ต้องเรียกซอไม่ต้องเรียกอะไรทั้งนั้นนะโอเคปะเดี๋ยวจะรอฟัง
ไม่เอา ผมจะเรียกเจ้
เอาเหอะ จะเอาไหมแคปอะ
ผมเอาผมอยากเรียกเจ้
มันซ้ำ
มันซ้ำใครที่ไหนล่ะ
อ่ะงั้นก็เรียกตอนนี้อาทีเดียวเราก็จะไม่เราจะเรียกอะไรก็เรียกเถอะ
พี่ที
แต่ห้ามเรียกชื่อเฉย
ครับครับอยู่ไหนครับ
พี่กะทิครับ
ๆเออ
นี่แบบคำควบกล้ำด้วยรอเรือ
ดีมากแสดงถึงความจริงใจ
อยากให้ใครแบบมาอะไรอีกนะเข้าใจปะ เวลาแบบฟังใครเรียกชื่อรีวายอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกแบบขนลุกอะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
มันก็อย่างเงี้ย
งี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อดีกว่า
ทีเรียกเอามันออกเลยนะไอ้เฮียนะ
งี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อ
อืม
อารมณ์ป้าจำชื่อที่ผมเคยบอกป้าได้ไหม
เป็นไร
เอองูสวัสด์อะนะ
ไม่ใช่ คอบบ้าคอบบ้า
อ๋อ
ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนชื่อชื่อมันดูแบบโหลๆไป
ชื่อละช่อง
ชื่อไม่เอาชื่อตีน้อยดีกว่าชื่อตีน้อย
ชื่อละช่อง
ผมอยากเอางี้ชื่อตีน้อย
เนี่ยคุณย่าตั้งให้เนี่ย ไม่ใช้หรอ
ลอดช่องมันไทยไปตีน้อยดีกว่า
ลอดช่องคู่กับพี่กะทิไง
ผู้ใหญ่ตั้งให้อ่ะดูดิ
ไม่เอาตีน้อยตีน้อยตีน้อยนี่มันแบบว่าจีนไทยนะจีนไทยนะตีน้อยอะ ออกแนวจีนจีนไทยไทย
ชื่อนี่แม็กกล้วยบวชชี
โอ้
อ่ะดูดิ
หนักกว่าลอดหนักกว่าลอดช่องอีกฟ้า
เป็นสิริมงคลนะผู้ใหญ่ตั้งให้อ่ะ
โอ้ชื่อผมโอทีพาตั้งให้ทุกวันนี้ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ย จักกระโดนรถโดนอะไรเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับชื่ออะมันอาจจะอยู่ที่มึง
ความประมาท
ไม่ผมไม่ได้ประมาทขึ้นภูมิพลน่ะโต้ลมมันก็ต้อง120อยู่แล้ว
เกมไปไหนพี่
เปิดซัดไปเกือบ 103 104อ่ะ
ตำรวจมาตำรวจมา
เออลงไป
โคตรมันอ่ะ
ยินดีเลย
วันนี้แบบว่ามีอุบัติเหตุอ่ะวันนี้มีอุบัติเหตุแล้วแต่ดีแล้วที่ไม่ใช่ผมอ่ะรถแม่งโคตรติด
อืม
ถ้าวันใดผมไม่ได้เข้า airdrop ตอน1 ทุ่มผมรู้ไว้ว่า ผมอาจจะนอนโรงพยาบาล
ปากมันเนาะ
ไปเยี่ยมไข้เหรอ
เออรถล้มมาดิ
มันจะล้มได้ทุกวันเลยเหรอ
ไม่หรอก
เออแล้วพูดทำไม
เอางี้ปีหนึ่งผมล้มไปแล้ว5 รอบอ่ะปีหนึ่งอ่ะ
ไม่ถ้ามึงรู้ว่าอนาคตมึงจะรถล้มมึงจะล้มไหม
เอาผมไม่เคยขับล้มแต่เพื่อนผมขับรถแบบรถล้มขาขาดอ่ะผมไม่กล้าขับแรงเลยอ่ะ เนี่ยเพื่อน OC ผมมาแบบว่ารถล้มใช่ไหมแล้วมันแบบว่ามันกระโดดอ่ะ แล้วเลือดไม่เลี้ยง นอนไอซียูไป3-4 อาทิตย์อ่ะขาขาดอ่ะต้องตัดขาทิ้งอ่ะเพราะว่าเลือดไม่เดิน ผมไม่กล้าขับแรงเลย
อืม ที่มึงขับอยู่ไม่แรงเลยเนาะ
ไม่ผมมองทางไงแต่ไอ้ที่นั่นมันชอบหมอบชอบยกล้อ ไอ้นั่นมันแบบว่าแบบไม่ได้ดีขับรถไม่เป็นไงชอบหมอบชอบยกล้อ
ใช่เหรอ ไม่ของมันเลยครับต้องไปไป
ผมไม่ใช่ไงผมแบบต้องแบบ มองทางดี
อืม
ๆถ้าขับช้าเขาก็บีบแตรไล่อะบนภูมิพลอ่ะเพราะว่ารถใหญ่มันเยอะมาก
เขาบีบแตรไล่เขาไม่ได้ชนไล่เนี่ย เจ็บเลยไงโดนบีบแตรใส่อะ
มันแบบเนี่ยมันแบบว่ามีพวกแบบ โหลมึงเข็นให้ถ้ามึงจะขับแค่เนี้ยเขาบอกอย่างเงี้ย
ฟังรีวายแล้วกำหมัดตลอดเวลาเลยอะเว้ย
เออมันดื้อไงเนี่ยมันดื้อ แบบ ให้ทำอะไรก็ไม่ให้ทำอ่ะ
มันเหมือนมันรู้นะแต่ก็ยังจะเถียงข้างๆคูๆอะไรก็ไม่รู้
เออเหมือนไปยืนอยู่บนแบบ บนใต้หน้าผาแล้วรู้ว่าหินจะตกลงมาแต่มันก็ยังยืนรับหินอยู่อะ
เออ
เพราะว่าเราคือครอบครัวไฟฟ้า
เออ เออแล้วก็มาพูดว่าอ๋อหินมันก้อนนิดเดียวตกลงมาผมไหวผมไม่เจ็บอะไรเงี้ย แล้วสุดเออแล้วจุดจบมันก็ตาย
เอางี้ป้าจำได้ไหมที่ผมบอกป้าไป
ทำไม่ได้
นกที่ตื่นเช้ามักหาหนอนกินได้มักหาหนอนกินได้เยอะกว่า
เอา ฮะ
แต่ว่า
เออ
อีกทีดิ
ก็นกที่ตื่นเช้ามักหาหนอนกินได้ไวกว่าได้เยอะกว่าถูกไหมล่ะ แต่หนอนที่ตื่นเช้ามักโดนนกแดกตายก่อนเสมอ
เออ เออ มึงก็เลือกเอาอ่ะมึงอยากเป็นหนอนหรือเป็นนกอ่ะ
ฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราจงเป็นกลางปะเราต้องเป็นกลางกลาง
เป็นดินแล้วกันถ้างั้นอ่ะไป
ตื่นสาย
หนูเป็นไก่
ๆไก่มันก็กินหนอน
ไม่กิน เรากินแกบ
โอ้ ไก่กินหนอนครับเคยดูแบบในนี้ไหมในหนังอ่ะ
กินแกบครับ ไก่บ้านนี้กินแกบนะ
ไก่บ้านผมกินหนอนไงในการ์ตูนอ่ะ
ในการ์ตูนบ้านเองยังไงวะเอ็งเป็นการ์ตูนเหรอ
เอา
ไหนพูดสิ
ผมชอบดูอ่ะเดฟฟี่ดักอ่ะการ์ตูนกระต่าย
น้องรีวายดูการ์ตูนเหรอ
เป็ด การ์ตูนกระต่ายกับเป็ดอ่ะเดฟฟี่ดักอ่ะ
ไม่พี่ก็ถามเนี่ยเออ
นี่ไงผมบอกแล้วผมชอบกินเอ้ยไม่ใช่
กิน
ไม่ใช่ผมชอบดูการ์ตูน
เกือบแล้วพี่
ผมชอบดูการ์ตูนเดฟฟี่ดักกับ บันนี่อ่ะบักบันนี่
ไก่บ้านผมก็กินข้าวเปลือก กะทิเคยโดนหินบาดอะอันนี้อะไรอ่ะ
แล้วเก็บเห็ดเสร็จหรือยังเนี่ย
ยังครับอยาก
ไปทำต่อไหม
เออไปทำแยกย้ายไปทำงานเถอะนั่นแหละ
เออ
เรียกมาเฉย เออก็ดีเลี้ยงย่าบ้างอะไรบ้างไหม
ทำ จริงครับ
ดีละ
พี่ทีให้อะไรย่ามั้งยังนี่พี่ที
ยังเลยเพิ่งเจอ
พี่ทีต้องให้แล้วนะพวกแบบแฟชั่นในตรงปากตรงมืออะไรเงี้ย
ตรงปากนี่เพิ่งได้มาตรงมือนี่ก็เพิ่งได้มาหมาดๆเลย
เพิ่ง เพิ่งได้ไป
ไม่เป็นไรหรอกให้เขาถือไปเถอะเอานี้ตัวเดียวพอแล้ว
มันนงมันนี่อย่างนี้สักแบบ100,000 200,000อะไรเงี้ยเผื่อย่าจะแบ่งกับผมคนละแสนถูกไหมล่ะ
อะฮะ
ไม่ถูกไม่ถูกไม่แบ่ง
เอา
ฉันจะเอาไปเลี้ยงวัว
จะได้เอาเบอร์เกอร์มาให้หนูนะ
ให้ทุกคน
อืม
<laughs>
แต่หนูได้มาแล้ว20 บาท
เมื่อกี้บอกเท่าไหร่แกจำได้ปะ
โอ้
ลืมไปแล้ว
ฮ่าฮ่า ต้องนี้ปะตัว
คุณย่าไม่ได้แฟชั่นตอนแรกๆเหรอคุณย่าได้ไหม
ที่เป็นแมวอะนะที่เป็นกระเป๋าอะไรพวกนี้อะ
ใช่ค่ะ
ไม่เนี่ยอันเนี้ยที่ผมให้ไปย่าได้ย่าเคยได้ยัง
ไม่เคยอันนี้ไม่เคย
ไอ้ข้อแรก item นะแบบไม่มีอะไม่มีขายไม่มีอะไรนะ
เห็นอยู่ในตู้ไม่ใช่หรอ
ตีไม่ได้เลย
ไม่เขาได้เฉพาะคนที่เข้าไปอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ตอนนั้นอ่ะ แต่ผมเป็นคนไม่ใส่แฟชั่นไง ใส่น้อยมากผมเลยแบบไม่รู้จะเอาไปทำอะไรผมเลยให้ญาติดีกว่า
อือหือ ไปเก็บเห็ดจะทำงาน
อืม อ่ะไปได้ละไป ขยันทำงานขยันทำงาน เอาคือมึงมาทำเหมืองเลยไงอันนี้
แค่มันไปโดนฟ้ามันไปโดน
โรสจะใช้อีโมดโรส
อะไรวะน่ะ RGL เลกาเลีย
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ